สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Lunc Thailand หอยทากตัวน้อยๆ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นไม่มีเจตนาในการเชิญชวนลงทุนแต่อย่างใด หรือแนะแนวในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงในตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินที่ของท่านหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง จงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และคำพูดทุกคำที่พูดในคลิป ไม่สามารถนำเป็นทัดฐานในการตัดสินใจของท่านได้ ก็วันนี้สวัสดียามเช้าครับ ก็เช้านิดนึงพอดีว่าเห็นบิตคอยน์นะครับ ตอนนี้ก็บิตคอยน์ร่วงลงมาแตะที่ เก้าแสนสองหมื่น แล้วนะครับ ตามที่ผมคิดไว้นานมากหลาย ตั้งแต่เริ่ม เอ่อ ต้นปีใหม่ครับ ต้นปีใหม่ตอนที่บิตคอยน์ตอนนั้นอยู่ประมาณล้าน ล้านเก้ามั้งประมาณนั้นนะครับ ล้านเก้า แต่ ผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าปีนี้กลางๆปีมันจะตกอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น นะครับ และมันก็เป็นจริงจริงๆนะครับ ก็คือ เก้าแสนสองหมื่น เป็นวิกฤตแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกวิกฤตแล้วนะครับ ถ้าสำหรับตัวผมนะ ถ้าบิตคอยน์ร่วงมาครับ เก้าแสนสองหมื่น นี่คือวิกฤตนะครับ วิกฤตของบิตคอยน์นะครับ ในตัวผมเองนะ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมคือวิกฤตบิตคอยน์นะครับ ตัวเนี้ยถ้าลงแตะที่ เก้าแสนสองหมื่น ได้เนี่ย มันไม่หยุดนะ ความรู้สึกผมคือมันไม่หยุดแล้ว มันจะไปอีกนะครับ มันจะไปอีก มันจะไปแตะที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ แปดแสนเก้าหมื่น แต่ แปดแสนเก้าหมื่น เนี่ย ถ้ามันอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น แล้วยาวๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันลงกว่า แปดแสนเก้าหมื่น เมื่อไหร่นะครับ บันเทิงเกิดนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะ บันเทิงเกิด และคราวนี้ข้อดีของ Luna Classic เราคืออะไรนะครับ ณ ตอนนี้ทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า ข้อดีของ Luna Classic ที่ทุกคนดูถูกว่า เหรียญ พนัน แปดแปดแปด เหรียญเสี่ยงโชค เหรียญหวย เหรียญ เหรียญที่ตาย เหรียญที่ไร้ค่า นะครับ วันนี้ Luna Classic ได้พิสูจน์ตัวแล้วนะครับว่า มันคือเหรียญมหาชน นะ มันคือเหรียญมหาชนโดยแท้ แดงไหมครับ แดง แต่ดูราคา ราคาที่แดงคือแดงที่ศูนย์สองสี่ <laughs> นี่ครับ ศูนย์ศูนย์สองสี่ เป็นราคาที่ เอ่อ มันไซด์เวย์เป็นแบบวันนี้ขอเรียกถูกเลยกัน บาร์โค้ดนะครับ พอดีท่านผู้ชม <laughs> แนะนำมาว่า แอดมันไม่ใช่ คิว อาร์ code มันเรียกบาร์โค้ด อ่ะ วันนี้เรียกถูกนะครับว่าบาร์โค้ด ก็แล้วก็เรื่องเสียงอัดเสียงครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัวไมค์ผมนะครับ เพราะว่าไมค์ผมเนี่ยบางครั้งมันก็ดัง บางครั้งมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เดี๋ยว กำลังสั่งใหม่ๆอยู่กำลังหาตัวที่มันมันไม่แพงมากจนที่พอผมพอซื้อได้ เพื่อจะ เอามาบันทึกเสียงนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ชัดก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ พยายามปรับปรุงทุก ทุกเม็ดนะครับติชมได้เลยครับเพราะผมบอกแล้วว่าช่องนี้ผมอยากจะสร้างให้เป็นของชุมชนเหมือนลูน่าคลาสสิกนะครับ และตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับ ราคานิ่ง ไม่ขายไม่ซื้อ คนขาย ก็ไม่อยากจะขายต่ำกว่านี้นะครับ คนซื้อ ก็อยากจะได้ราคาถูกลงตะพืช นะครับ เนี่ย เนี่ยก็เรียกฐานแข็งแรงนะครับแข็งแรงคือแบบเออ เหมือนวัดใจกันอันที่ถ้าใครใจอ่อนก็ฝ่ายนั้นก็ต้องเสียเสียเหรียญไปอะประมาณนั้นนะครับ เพราะผมดูแล้วแบบใจแข็งมากครับ กว่าจะเปลี่ยนการซื้อขายได้นะครับซึ่งไม่เหมือนเหรียญอื่นนะครับอ่ามาอย่าง นะครับ อย่าง บี ที ซี ใช่ไหมครับกระพริบตลอดเวลาครับอันเนี้ยเป็นการที่ตัดสินใจขายแล้ว ไม่เอาไว้แล้วนะครับเอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้เกิดจากรายใหญ่ทุบนะผมว่านะไม่ได้เกิดจากรายใหญ่ทุบ เกิดจากกระแสเงินเฟ้อแล้วก็ ทางด้านสงครามสงครามอะไรต่างๆนานาแล้วก็เหมือนว่า อาจจะกลัว ค่าเงินล่มหรืออะไรเงี้ยก็จะแห่ถอนออกซื้อทองบ้างซื้ออะไรกันบ้างเก็บไว้ประมาณนั้นนะผมคิดว่าประมาณนั้น ก็เลยทำให้มีการขายออกมาครับ แล้วก็เนี่ยอย่างอีเธเรียมเมื่อคืนเมื่อวานก็สี่ สี่หมื่นเก้านะครับ แต่อีเธเรียมนี้ก็ ก็ไม่อยากพูดถึงเขานะครับเพราะแฟนคลับเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็ไลท์นี่เป็นไงครับไลท์ลงมา พันหก สายคูดอย่างผมน้ำตาจะไหลนะครับเห็นแล้วน้ำตาจะไหล แล้วอย่างมาอย่างด็อกนะครับด็อกนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึง <laughs> มีแต่มีมีมีแต่บาทเก้าสิบตังค์แน่ นะครับ มาเราก็มาพูดถึงเรื่องลูน่าคลาสสิกแล้วดีกว่าเพราะช่องเราคือลูน่าคลาสสิกครับ ก็ตอนนี้ลงนะครับลงมายี่สิบสามคือถามถามถ้าถ้าแบบในใจผมเลยนะลูน่าคลาสสิกอะถ้าในยามเนี้ย ที่บิตคอยลงมาถึง เก้าแสนสองหมื่น แล้วลูน่าคลาสสิกร่วงไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเลยที่ เหรียญทุกเหรียญจะต้องร่วงเพราะ ด้วยการที่คนไม่กล้าถือครองเหรียญ แต่ถ้าลูน่าคลาสสิกเรา sideway อยู่ระดับนี้ตลอดจนกว่าตลาดจะตีเขียวขึ้นมา ถ้าใครหลายคนมองตรงนี้ไม่ไม่ออกก็ ก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นความความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่ามันแข็งจริงนะครับ ผมว่าใครหลายคนที่ ที่ดูเหรียญอยู่น่าจะมีความเข้าใจว่าเหรียญมันแข็งอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่สนใจ Luna Classic เขาก็จะเพียงแค่กดลงมา กดเข้ามาดูนะครับ กดมาเรื่อยๆ เดี๋ยวดูสิเหรียญแปดแปดแปดเป็นไง โอ้โห แดงเนี่ย ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ จะหลุดค่าแล้ว เขาจะเห็นแค่นี้นะครับ คนที่เข้ามาดูแบบนี้เขาจะเห็นแค่นี้ ถ้าคนที่เขาไม่ชอบ เขามีอคติกับในตัวเหรียญ หรืออคติกับตัวผู้สร้างนะครับ เขาก็จะเป็นมามองแบบนี้ โอ้ เนี่ยแม่งจะตายแล้ว เขี่ยมันนิด เขี่ยมันนิดนึง เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย นี่คือที่เขามอง แต่ถ้าเกิดเราดูมันทุกวันแบบเรานะครับ แบบผมเนี่ย แบบท่านผู้ชมทุกคน พี่น้องทุกคนเนี่ยที่ดู จะรู้ว่า มันแข็งจริงนะครับ มันแข็งจริงนะครับ มันเป็นเหรียญที่แข็งจริงและทรงพลังจริงนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ แม้แต่ตลาดจะจะเป็นสภาพไหน Luna Classic แข็งจริงครับ ซัน sideway อยู่แค่นี้เอง ซึ่งความแข็งแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วในโลกบิตคอยน์นะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้น มีแต่ถ้าลงก็ลงกัน เอาข่าวว่าลงก็ลงกัน ข่าวว่าแบบอะไรดีก็ฮืดขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ Luna Classic ไม่ใช่นะครับ Luna Classic นี่คือแบบข่าวผู้สร้างออกมาจะถูกดำเนินคดีจะถูกยึดทรัพย์ฟอกเงินอะไรค้นเงินสองร้อยอะไรกี่พันล้านล้านเหรียญดอลลาร์ก็ไม่เคยทำให้ลูน่าลงไปกว่านี้ หรือขึ้นไปกว่านี้ ลูน่ายืนหยัดด้วยตัวชุมชนแล้ว ไม่ได้ยืนหยัดด้วยตัวของผู้สร้างอย่างคุณโดคอนหรือ Terraform Lab แต่ Luna Classic ยืนหยัดด้วยตัวของชุมชน ชุมชนเป็นผู้ชี้ชะตาว่าลูน่าจะไปต่อหรือลูน่าจะจบ แต่ตอนนี้ทุกคนที่ถือลูน่ามองไปในทางที่เดียวกันว่าลูน่าจะไปต่อ ลูน่าเป็นเหรียญที่น่าเชื่อถือ และตอนนี้ผู้ถือครองก็เพิ่มขึ้น จากราคาหลายๆคนอาจจะเห็นเหรียญนี้ไร้ค่าหรือมองว่ามันจบแล้ว ผมว่าบางคนแอบ อาจแอบมาช้อนเก็บไว้ติดพอร์ตแต่ไม่กล้าบอก เพื่อนๆบอกพี่น้อง หรือบอกในวงของคริปโตว่า เออ แอบซื้อมาแล้ว อายนะครับ อย่าอายครับ การคิดผิดมองผิด คือบทเรียนนะครับ บทเรียนลูน่านี้มันสอนให้คนหลายๆคนและหลายๆท่าน ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนผม ผมก็ได้เรียนรู้จากเหรียญลูน่าหลายเรื่องมากนะครับ ผมตอนแรกเลยผมตอนที่ลูน่าหลุดเพกอะผมก็ตกใจนะ แบบตกใจเฮ้ย เงินที่ลงไปอะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้ว แล้วทำไง ก็นึกขึ้นมาได้ปุ๊บว่าเออ ตอนที่เราโหลดแอปเนี่ยมาติดตั้งครั้งแรกเราก็เราก็พูดแล้วว่า ถ้ามันศูนย์ก็คือศูนย์นะเพราะเรา เราลงทุนเราเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เสี่ยง แล้วเราจะมีเงินได้ไง ใช่ไหมครับ ก็ต้องเสี่ยง ก็เหมือนเราค้าขายครับเราก็ไม่รู้หรอกวันนี้เราทำของไปขายตลาดนัดแล้วเราจะขายได้หมดไหมหรือเราจะเหลือกลับมาบ้านเต็มเลยกินทุนไปหมดแล้ว มันเป็นการลงทุนที่เสี่ยงทุกอย่างอยู่แล้วครับแต่สำหรับผมการลงทุนในลูน่า ผมถือว่าคุ้มค่านะต่อให้มันเป็นศูนย์ผมก็คุ้มค่าคุ้มค่าว่าต่อไปถ้ามีเหรียญแบบนี้ในอนาคต เราจะรู้จักวิธีหากินกับเหรียญนี้ สมมติว่าเหรียญอื่นเกิดสภาพแบบนี้เหมือนกันปุ๊บเนี่ย ทุกคนที่ถือลูน่าอยู่แล้ว แล้วลูน่าวันนั้นนะวันวันต่อมามันเป็นศูนย์เนี่ยแล้วมันมีเหรียญแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทุกคนที่ถือลูน่าอยู่จะมีประสบการณ์กับลูน่าแล้วอ๋อเดี๋ยวเราจะเก็บแค่ตรงนี้นะช่วงแรกเก็บตึ้ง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  แล้วเดี๋ยวพอมันฟื้นปุ๊บขายทิ้งทั้งหมด เพื่อเก็งกำไรแล้วเอากลับมาแล้วมานั่งดูข้างนอก แต่ผู้ที่ไม่ได้ผ่านประสบการณ์แบบอย่างเราเรามา ก็จะกระโจนเข้าไปอยู่นะครับแต่ถ้าลูน่า มันไปที่หนึ่งบาทห้าสิบตังค์อย่าง step ที่ผมบอกว่า step แรกผมจะขายที่ห้าสิบตังค์ step ที่สองผมจะขายที่หนึ่งบาท step ที่สามผมจะขายที่ยี่สิบบาท เพราะเหรียญที่ผมตุนไว้ ห้าสิบตังค์ ถ้าผมขายพอร์ตแรกชุดแรกผมนะไม่ใช่พอร์ตนี้นะครับไม่ใช่พอร์ตที่ content ทำคลิปนี้นะครับ พอร์ตแรกผมถ้าผมขายห้าสิบตังค์ ผมจะปลดหนี้ปลดสินภายในบ้านผมได้ทั้งหมด พอร์ตที่สอง คือหนึ่งบาทที่ผมตั้งเป้าไว้อันนั้นคือเงินเก็บ และสร้างกิจการ พอร์ตที่สามคือพอร์ตสุดท้ายพอร์ตที่ยี่สิบแล้วซึ่งพอร์ตที่ยี่สิบนี้ พอร์ตที่ว่ามันขึ้นมายี่สิบบาท พอร์ตนี้ จะสร้างความมั่งคั่งให้ตัว อันนี้ที่ผมวางแผนการไว้นะครับ และ พอร์ตสุดท้ายคือเงินออม เมื่อรอถึงจุดจุดหนึ่งที่ลูน่าขึ้นไปเลยหนึ่งดอลลาร์ แล้ว sideway อยู่บนนั้น นานกว่าหนึ่งอาทิตย์ ผมจะปล่อยพอร์ตสุดท้ายพอร์ตเงินเก็บผมทั้งหมด อันนี้คือคำความกล่าวล้วนๆที่ผมวางไว้นะครับ เพราะทำไมผมถึงต้องวางเป็น step นั้นเพราะผมก็ไม่รู้อนาคตว่าเหรียญนี้จะขึ้นไปที่ห้าสิบตังค์ขึ้นห้าสิบตังค์ได้แล้วมันจะขึ้นหนึ่งบาทได้ไหมนะครับถ้ามันขึ้นหนึ่งบาทไม่ได้เราต้องขายตอนห้าสิบตังค์เพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ใช้สินภายในบ้านให้หมดก่อนปลดหนี้ปลดสินหมดก่อนนะครับ แล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นต่อ ก็ไม่เป็นไรหนี้สินเราหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นไปที่หนึ่งบาทต่อเราก็ขายตาม step ต่อ หรือมันไม่ขึ้นแล้วมัน sideway อยู่แค่ห้าสิบตังค์เจ็ดสิบตังค์เก้าสิบตังค์ เราก็ตัดพอร์ตหนึ่งบาทนั้นขาย ออกมาเพิ่ม มันก็จะกลายเป็นเงินที่เราสามารถ สร้างกิจการได้ แต่ไม่ได้เต็มร้อยก็ได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค นี่คือการวางวางแผนของผมนะครับ มันไม่ใช่ว่าผมจะทุ่มไปก้อนเดียว การที่ทุ่มก้อนเดียวเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีถ้าเกิดเราใจอ่อนที่ ห้าสิบ ตังค์เราทุ่มหมดเลยตึ้ม ทั้งหมดที่เราตั้งโครงการไว้ สี่ไม้เราเนี่ย มันก็จะได้มาเป็นเงินก้อนที่เดียวตึ๊บแล้ว ถ้าขึ้นไปอีกเราจะเสียโอกาสทันที แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นเราขายได้แค่แค่ชุดแรกเราแค่หมดนี้ และที่เหลือมันลงมาอีก ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะนั่นคือจุดมุ่งหมายของของผมคือลูน่าคลาสสิกทำให้ผมหมดนี้ให้ได้ แค่นั้นเองครับ อันนี้คือความฝันและความกล่าวผมนะครับ ใครจะนำไปใช้ก็ ก็ไม่ห่วงนะไม่ไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับ นี่คือการแบ่ง แบ่งของตัวผมเองนะครับ ก็ตอนนี้ ในการผมมองนะลูน่าคลาสสิกเราแข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ แข็งแรงที่สุดแล้ว ณตอนนี้นะครับ ถ้าใครหลายคนไม่เห็นนี่ผมก็โอ้ คือผมคิดว่าบางคนที่ดูถูกเหรียญลูน่าตอนนี้น่าจะหันกำลังหันกลับมามองเหรียญลูน่าคลาสสิก กันบ้างแล้วนะครับ ถ้าไม่หันกลับมาผมก็พูดเลยทำไมเหรียญมันมันไม่ทรงราคาขนาดนี้ มันทรงราคาอยู่แบบ มันไม่ยอมไปไหนครับ ก็ มันมันพูดยากครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมัน มันไม่สามารถที่จะ ตอบออกมาแบบ หมดจากหัวใจที่คิดได้หรือจากมันสมองน้อยๆของผมที่ที่ที่จะกลั่นคำพูดออกมาได้ครับก็ให้พี่ๆน้องๆลองเข้าไป พิจารณาดูนะครับว่าคำพูดที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีส่วนจริงหรือไม่นะครับว่าเออที่พูดมาเนี่ยมันจริงไหมแล้วมันเป็นการที่เราหลอกตัวเองกันหรือเปล่าแต่ยืนยันกราฟตอนนี้กราฟที่มันขึ้นเนี่ยมันยืนยันตัวเองมาแล้วว่าเราไม่ได้คิดไปเองเราไม่ได้ไปหลอกตัวเอง เรามองไปในทิศทางเดียวกับมวลชนทั้งหมดนะครับหรือชุมชนที่ถือเหรียญลูน่าไว้มองไปทิศทางเดียวกันแล้ว เหรียญที่ชุมชนอุ้ม ไว้ในอ้อมอกนะครับ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์จริงๆเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับเหรียญนี้เป็นประวัติศาสตร์จริงๆและผมก็อยากให้คุณโดคอน หันกลับมาพิจารณา และกลับมาแก้ไข แทนคำขอโทษดีกว่าไม่ต้องขอโทษไม่ต้องแก้ตัว แก้ไข แล้วชุมชนจะเข้าใจคุณเองนะครับอันนี้ถ้าโดคอนได้ฟังแต่โดคอนคงฟังไม่ออกเพราะว่าโดคอนฟังภาษาไทยไม่ ไม่ ไม่ออกนะครับ <laughs> โดคอนพูดภาษาเกาหลีผมพูดภาษาเกาหลีไม่เป็นนะครับก็ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องอาบน้ำไปทำงานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆหรือว่าผมอึดอัดตันใจอะไรอยากจะบอกครับผมก็จะเอามาลงคลิปช่วงช่วงสายๆนะครับหรือว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับลูน่านะครับเกี่ยวกับลูน่าต่างๆก็อาจจะ นำมาลงให้เลยเพื่อให้ทันเหตุการณ์แล้วก็สามารถไปพูดคุยกันในไลน์กลุ่มได้นะครับไลน์กลุ่มที่สร้างไว้เป็นแบบ Open Source นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับถ้ามีบางช่วงบางตอนเสียงเบาบ้างก็ต้องขออภัยนะครับกำลังปรับปรุง และแก้ไขนะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับขอให้ติชมถ้าไม่ติชม ช่องจะไม่ไม่ถูกพัฒนานะครับ เพราะ คำติชมของท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยหรือพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมคลิปและที่ กดติดตามนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆผู้ที่กดติดตามและผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามแค่เข้ามารับชมก็เป็นบุญคุณอย่างสูงแล้วนะครับก็ ฝากไว้นะครับว่า คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ติชมได้อยากพัฒนาไปทางทิศทางใดนะครับ ผมจะนำไปพัฒนาเพราะช่องนี้ผมอยากจะทำให้เป็นช่องของชุมชนลูน่าคลาสสิกเราโดยแท้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน เดินทางไปทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ และ ขอให้งานราบรื่นทั้งวัน ขอให้เงินทองไหลมาเทมารักษาสุขภาพ ใส่แมสกันนะครับ กาดอย่าตก <laughs> เพราะถ้าเราร่างกายแข็งแรงครอบครัวเราก็ไปได้ดีนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าสายๆครับสวัสดีครับ